สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่เพื่อนพิม ชาแนลนะคะ วันนี้เพื่อนพิม มาต้มจับฉ่าย ให้เพื่อนๆพี่น้องๆมาช่วยกันลองทานสูตรเพื่อนพิมพ์ง่ายๆดูนะคะ อันนี้ต้ม ไปพักหนึ่งแล้วจ้ะ ใส่หมูสามชั้น นิดๆหน่อยๆนะคะ พอหวานหวาน ทำน้ำซุปหวานหวาน แล้วก็ เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้แผ่นนะคะ แล้วก็ใส่ เครื่องปรุงก็เป็นซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วหวาน ปรุงลงไปจ้าเพื่อนๆ ไม่เน้นเค็มไม่เน้น รสจัดนะคะแค่เราทาน ผัก นี่เราใส่กะหล่ำ เราใส่ผักที่เตรียมไว้นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ดูนะคะผัก นี่ค่ะ เยอะเลย ใส่กะหล่ำปลี กะหล่ำปลี เปื่อยๆจะได้หวานๆนะคะ อันนี้มีทั้งกะหล่ำปลี ผักกวางตุ้ง แล้วก็ผักคะน้านะคะ เลือกผักที่ใช้เวลาไม่นานมากอะจ้ะ ใส่ลงไปก่อนผักที่ ใช้เวลานานเราก็ต้มไปก่อนนะคะเพื่อนๆดูล้างแล้วก็ วางทิ้งให้สะเด็ดน้ำนะคะ เพื่อนพิมพ์ใส่เกากี้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ส่วนผักที่ พวกใบอะนะคะเอาไว้ใส่ทีหลังก็ได้เพราะว่าอันนี้จะใช้เวลาไม่นานในการ ต้มนะคะก้านแข็งๆเราก็เลือกที่จะใส่ลงไปก่อน นะคะ ทำไมเพื่อนพิมอยู่คนเดียวแล้วเพื่อนพิมต้มทีละเยอะ เพราะถ้าเราต้มเนี่ย เวลาเพื่อนเพื่อนมาแวะทานกาแฟเราก็จะแจกคนละถุงก็หมดค่ะ เวลาใครมาเราก็บอกเดี๋ยวแวะมานะ เรากำลังต้มจับฉ่าย เราจะแบ่งคนละถุง มาแล้ว มาแล้วเสียงกระดิ่งมาแล้วรอสักครู่นะคะคุณน้องค่ะกำลังเพิ่งต้ม <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ รอสักครู่ วันนี้รับอะไรดีจ้า มาแล้วจ้ะ
อย่างที่ร้านมี
โอ้ แฟนคลับมาแล้ว สักครู่นะคะคนสวย เพื่อนเพื่อนเพื่อนคะเพื่อนพิมพ์ขออนุญาตนะคะ พอดีลูกค้าผู้มีเกิบมาแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ